อุ้ย เก่งมากเลยอ่ะกระโดดใหญ่สูงอ่ะ เฮ้ยวันนี้แม่เราให้ตังค์เยอะเลยกินอะไรดี ได้หมดถ้าสดชื่น ถ้าสดชื่นก็ต้องไอติม
เฮ้ยพวกแก วันนี้สหกรณ์มีไอติมรสใหม่ อร่อยเนาะ
ใช่ใช่เติมใจใช่หวานเย็นถึงใจ อร่อยอร่อย
ไหนๆไม่ใช่หรอก ชิมสิ แต่ว่ามันยังไม่ได้
เชื่อแล้วว่าอร่อยจริงๆรอกินสักหนึ่งแห่งเลย
ไม่ชอบเยสำลีสำหล่อยเด้อเละเละ
ใช่
ดำก็ดำใจดำอีกอะใช่แล้วก็เยสีอีกคน ไม่ช่วยยายไม่ช่วยยีแดงอ่ะไอแดงอะน่าสงสารสงสารเลย
อืมใช่
ทรมานอ่ะมันนี้ยังไปช่วยเลยนี่ก็น่าสงสารเหมือนกันเลยเนาะ
หมอผีก็ชั่วลายเหมือนกัน
ใช่ ข้าไม่ชอบหมอผีนี่
ชื่อว่าเยคุยใช่ไหม
ใช่ใช่
เธอเธอ
ว่าไง
เรามีอะไรมาถามอ่ะ
ว่ามาเลย
ว่า คือเพื่อนของเพื่อนของเพื่อนเราอะเก็บกระเป๋าตังค์ได้ แล้วเขาไม่รู้จะทำยังไงเขาเลยมาถามเราเราก็ไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกัน ที่เป็นพวกเธออะพวกเธอทำยังไงหรอ
แล้วเพื่อนของเพื่อนของเพื่อนเธออะเก็บกระเป๋าตังค์ได้มีตังค์เยอะไหมแล้วตอนที่เก็บได้มีใครเห็นหรือเปล่า ถ้าเกิดไม่มีใครเห็นอะก็เก็บไปเลย ไม่มีใครคนรู้หรอกว่าเราเก็บได้
ใช่เพื่อนเราพูดถูก
โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปถามนะ
โอเค
โอเค
bye bye
bye bye
ใช่ไปหมูกระทะปูปิหมูกระติปะ
ร้อนใช่ไหม การบ้านก็อยาก
พวกเธอ
ว่าไง
ว่าไงเรามีเรื่องจะมาเล่าให้ฟังอยากฟังไหม
อยาก
กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วอ่ะที่เจ้าชายงุงิแห่งเมืองน้องแง้งเขาได้ออกเดินทางไกล แต่ระหว่างเดินทางนั้นอ่ะเขาเจอกับหีบสมบัติอุ๊ยหรอ
อุ๊ยหรอ
ใช่ ถ้าเป็นพวกเธอ พวกเธอทำไงเหรอ
อืม ถ้าเป็นเรานะ เราจะตามหาเจ้าของหีบสมบัตินั้น เพื่อนำหีบสมบัติไปคืนเจ้าของ เพราะมันไม่ใช่ของเรา พวกเธอว่าไหม
อืมก็จริง ใช่ เออ นี่คือการบ้านนี่นะ ทำยังไงกับมันดีเนี่ย เก็บไว้เองก็ได้นะ ตอนเธอเก็บได้ก็ไม่เห็นมีใครเจอเลยนี่ ในกระเป๋าก็ไม่เห็นมีบัตรอะไรสักอย่าง จะไปตามหาเจ้าของจากไหน เก็บไว้เองเลยดีกว่า กระเป๋าตังค์มันมีเจ้าของนะน้ำ ถึงไม่รู้ว่าใครทำหล่น แต่ก็ควรเอาไปคืนเจ้าของนะ เขาอาจจะเดือดร้อนอยู่ก็ได้ เอาไปแจ้งครูดีกว่า เอาวะ ครูคะ
ว่าไงคะลูก
ครูกระเป๋าตังค์
กระเป๋าตังค์คุณครูนี่เองคุณครูหาตั้งนานไปเจอที่ไหนคะลูก หน้าโรงเรียนค่ะ หน้าโรงเรียนเหรอคะ โอ้ครูหาตั้งนานเนาะ อันนี้เป็นรางวัลสำหรับเด็กที่ซื่อสัตย์นะคะ ค่ะทำดีต่อไปแบบนี้เรื่อยๆนะคะลูก การทำความดีเราสามารถทำได้ทุกที่ทุกเวลานะคะ การทำความดีโดยไม่หวังสิ่งตอบแทน แล้วสิ่งดีๆจะเกิดขึ้นกับตัวเองนะคะลูก ขอบคุณค่ะ